ปรากฏกันหลายเลยนี่ผมนึกว่าปลาดุก
วันนี้วันที่ โอ้ ปรากฏเลย
อืม
ใช่ใช่
อยู่ทางใต้
ยี่สิบยี่สิบเก้าครับ
ไปหากินกาแฟไหม
พอดีมาหา
เหนื่อยเลย
ผมเป็นอยู่วัดพระธาตุพนมนะ
ดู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 ครับ อือหือ
ปลาดุกนะโตบักใหญ่ซำนี่
โอ้ ไปทุกอย่างเลยเนาะ
เกลือหัวหารลงนะถ้าตกลงไปนี่นะถึกกัดคักๆ
ออกไปถามผมเลย
มันขึ้นมาหายใจนะเทื่อหนึ่งนะโอ้ย
รุ่นรุ่นใหญ่เขาเนี่ย รุ่นใหญ่เขามัน
คันเสียวพ่อไปหาหมอปานอือ
มันนานแล้ว รุ่นใหญ่เนี่ยตัวนี้
ผัดเงินเดือนผัดทะละอ้อ
บ่ครับเงินเดือนนะในบัตรอันนั้นนะเพิ่นน่ะพอมีอยู่แล้วว่า แต่ว่าผู้น้องสาวนะกด ATM แล้วกดเอาเงินแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาบัตรค้างบัตรไว้ที่ตู้
อืม มันต้องไปเอาอยู่จังหวัด
เพิ่นก็เลยโทรระงับครับ
อืมแล้วไปเฮ็ดใหม่
ก็เลยไปเฮ็ดบัตรใหม่ ผมน่ะไปกดกับเพิ่นคุเทื่อนะ。